เขาไปเอ่อนานอยู่
ลองโทรดูที่แบบมา
ยังไม่มาเลย
เบิ่งโซเบิ่งมันเป็นหรือเปล่า
แต่คนชงเดี๋ยวโทรหาแป๊บหนึ่ง นะวันนี้น้องปุ๊มาอยู่ พาแม่ไปเยี่ยมยาย
อันมามาทางมาทางทางทางเลอเนาะค่ะนี่เนาะ
อ่ามามาแต่คำตะกร้า
โอ้ผู้ไทยผู้เดียว
ค่ะอ๋อคำตะกร้า
ส้มพ่อ สิ้นข้ามงาม
อ๋อ
คำตะกร้าแล้วก็
ยาชีมองสิ้นนะสวย
สิ้นละงาม ผ้าข้ามก็ละมากอีเห็น
อืม
ก็น้องเป็นตัวแทนขายของอำเภอคำตะกร้า
โอ
เพิ่นไป้ขายเบิดละงานทาสงานอย่างเพิ่นก็ไปขายเบิด
งาม
เจ้าของก็ซื้อไว้
จ้ะ
ซื้อใส่
งามเพิ่งค่อยเห็นนะงามพอละมาก
ไล่มีหลายไล่อันนี้ตัดสำเร็จ
เห็น เออ
แมนแมน
ตัดสำเร็จ
งามงามเนาะ
งามเพิง
อันนี้เป็นกระโปรงเลยเนาะ
แต่ว่าอัน
คือคำตะกา
แม่เนาะ
จ้ะ
เออ
เจ้าของเป็นคนสั้นเนาะถ้าตัดเฮาตัดอันนั้นก็สม
เมนแม่ก็
เออตัดเลย
กับไว้หั่นล่ะ
หุ่นเท่าๆกับหนูนี่แหละ เออ
ให้มันสมกับวัยตัวเองเนาะ
ต้อง จ้ะ
เฮามัน
ถ้าถ้าหนูใส่หนูต้องใส่เหมือนแม่อย่างนี้แหละ
เออกระตัดมัน ใส่ในผ้าคามกับเสื้อขาว
แบบสั้นๆ อืม
งาม
ก็ตั้งใจไปไหว้พระก็เลยใส่แบบนี้
จ้า
จ้ะเรียบร้อย
มีรับโทรศัพท์เลย ไอ้ปุ๊มันมีอยู่มันก็ไม่ได้พูดเอ็ดแล้ว มันไม่รับโทรศัพท์มันไม่ลงมาแล้วมันไม่ลงมา
โทร โทร โทรหาลุง
บอกโทรหาลูกชาย
โทรหาลุงให้ลุงจะลุงโทรหา
ห้องน้ำก็เด้อ แม่เข้าห้องน้ำก็เด้อเด้อกุญแจ
จ้าเข้าห้องน้ำเลยจ้า
จ้ะเชิญค่ะ
ย่าไปไหนอะ
เออ
ทุกคนก็เอ็ดเป็น ผู้เอ็ดเป็นผัดไม่อยู่
ว่าเป็นหยังตามบางทีละส่งใส่แก้วนะค่อยส่งกินเองได้อยู่
เออย่าแล้วแอนจงเป็นปะล่ะ
เป็นส่งเองเป็นหมดแต่ว่าอันเครื่องน่ะทำไม่เป็น
อืม นั่นแหละ
แต่ส่งใส่แก้วแกล้งแกล้งนี่ได้อยู่
อืม
เดี๋ยวมาถาม
น้องน้องแอนน่ะน้องแอนน่ะ
เอาเลย แอนทำเป็นเอาเป็น
เออเดี๋ยวถาม โทรถามมันดู
อันนี้ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกเลยค่ะค่ะ
ไม่ได้ล็อก
มาหลายปีแล้ว
<laughs> บ่
มาตอนตอนไหนคะ
ที่แบบว่า
ได้มาตอนที่งานไหมคะฉลอง
แอนแอนถ้าเอสกาแฟเป็นยี่บอ FC มาเพิ่นจะกินกาแฟไม่ได้เพิ่นเอสเพิ่น เอาไม่เป็น เป็นก็มันมีรับโทรศัพท์มันไม่ลงมา
ไอ ไอ ไอป้าโทรหาเนี่ยโทรแล้วมันติด
อืม มันทำไปนอนนี่คือเก้ามันไม่ได้ไปมันไปเบิ่งแล้วก็มันก็เอามามันก็เข้าห้องมันคือเก้า มันไม่ได้ลงมา โทรไปก็มันไม่รับ อื เออเออ
นั่งรถมาเย็นไหมหรือแอร์เย็น
ประเทศทูเลยอ่ะ
แอร์เย็น
แอร์เย็น
โซเวอร์
พอลงจากรถปุ๊บโอ้โหเหมือนเหมือนอะไรเผาผิวเลยเนาะ
ฝนตกดีบ่ค่ะ
ค่ะ ฝนตกหลายมือแล้วค่ะ ฝนตกหลายมือแล้ว
มันก็สิบ่ซ้ำๆกัน
อืม
ซ้ำเดียว
อ่า
ซ้ำเดียวมัน
จ่ายอยู่ไหนนะ
อันนี้อันนี้มาไหว้ขอพรใช่ไหม
จ่ายยัง
ฮะ
อ่ะ
จ่ายอยู่ไหน
ได้รับโชครับลาภอะไรมาหรือเปล่า
มีทางนา มีจากว่าจ่ายอยู่ที่เราไม่เห็นเลยพอ
พากันมาแต่ปีพุ่นแหละกลับกลับเมื่อกะมีโชคอยู่
อ๋
อ๋อมาไหว้
เล็กน้อยเอ้ยโชคอยู่เล็กน้อ
อใช่
เออยินดีด้วยค่ะ
ย
แบบว่าแบบว่าขอ ขอทางทางไหนคะทาง ทางออนไลน์หรือว่าขอทางไหนคะ หรือว่าเคยมาขอไหม
มาแล้วก็มาขอ
มาไหว้ปู่นี่แหละ
มาไหว้แล้วก็ขอ
อ๋อมาไหว้แล้วขอสำเร็จ
แกมาเริ่มต้นที่อยู่
ไหว้ตรงๆเลย
อืม
ก็อยู่คำตะกา เอาก็ไปอยู่เลยเนาะไปบิ๊กซีคำตะกา
แต่ว่าแต่ว่าพนันไอ้นั่น แม่นะ แต่ก่อนมันก็อยู่คำตะกร้าแหละแต่ไปอยู่พรเจริญ
ค่ะ
อืม
อยู่กลาง
อืมอยู่บึงกาฬ
อืมก็คือตัวเล็กก็กำลังนั่งเลือกเมนูจะดูเมนูอะไรดีนะ
ดูคนโทรหาคนส่งมาอยู่
โอ้แบบว่าถ้าถ้า ถ้า ถ้าลุงมาถึงตอนนี้ก็ดีเนาะ
อืม
อืม ป้าป้าลงไลน์ มือรับโทรศัพท์หน่อย
น้ำไม่เบิ่ง เบิ่งมันเนาะ
อืม
ต้องแดง
แดดแรงมาก
อืมแดดแห้งเหรอ
เมาแดดนี่แหละ
ไปลูกๆไปไหว้ปู่
ค่ะ
ไป จะเอาอันนั้นที่บอกเอาเอา อืมพระเดี๋ยวถือ
จะมีบลูกัน แบม อ๋อพอดีพี่นั่นอันนึงกับแบมอันนึงดอกไม้ ตรงนั้น
แดดแจ่มเลยวันนี้นะ
สว่างสวัย
โอ้โห
แม่ เดี๋ยวหนูพาไปปลูกก่อน
ไม่เป็นไรปู่เป็นร่มโพร่มไทรให้เราอยู่
เดี๋ยวไปเตะบอลบ่ลูก
เนี่ยนางนางอยู่นี่นี่นางดอนโฮมนี่จ้ะนางดอนโฮมเขาไว้ดอนโฮมนี่ก็ได้
ปู่เป็นร่มชม ร่มโพร่มไทรให้เราอยู่
แม่มาเออแม่นั่งตรงร่มก็ได้
แม่ มานั่งดอนโฮมนี่ทุกค่อยละมาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็
แม่นเออมานั่งดอนโฮม
เตรียมคืน เตรียมคืนเดี๋ยวก็จะอธิษฐาน
แม่น
อ่ะคือหลงทางคือเป็นหลงทาง มาเส้นใดข้อยจั่งสิโค้งผิดทาง
อืม
ข้อยก็งง
มันคือแวะผิดแวะผิดทางอยู่เพราะว่า
นี่เด้อนี่เด้อ
มาปีแล้วพากันเขามาทางนี้
จ้ะ
อ๋อมามาทางบ้านโมงอ่ะ
อ๋อ
ทุกค่อยไปก็ไปทางนี้ล่ะไปทางนี้แล้วก็ไปทางพีล่ะ
เพราะทางนี้มันออกไปกุดเรือข้ามเนาะออกไป
มาแม่ มาเฮ็ดให้ดู
แม่น
เอามายกมือใส่มือจะไปจุดที่หลังขอบูชาปู่ก่อนจั่งจะไปจุดที่หลัง
อืม เตรียม
จุดเอาได้บาทเอาไป ว่า
โอ้ยอายละ
ต่อไปคือจุดเอา
อันคนส่งกาแฟก็จะละลงมาเฮอเฮาอยู่บ่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ